สวัสดีครับตาชัยม่วนดีครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวมาเฮ็ดไถชักร่องครับนี่ เป็นลูกทรงนี่ครับ เอาเฮ็ดใบเป็นสองข้างครับผมเพื่อชักร่องเวลาชักร่องสูบน้ำใส่ข้าวโพดข้าวหยังสิครับ สามารถเอาตัวนี้ชักเป็นร่องน้ำได้ครับผม ครับ เอาเฮ็ดให้มันเป็นรูป แหลมๆมันสีน้อยๆครับแล้วก็เฮ็ดใบออกมาแบบนี้ครับ ด้ามมันก็เฮ็ดปกติถึงแบบไถ มือดึงคือกันแหละครับเฮ็ดรูปทรงเดียวกันแต่ว่าการใส่ตัวนี้ ใส่มันคิดมันสีจะน้อยครับ ครับเข้าปาดให้ตัวนี้มัน เพราะว่าตัวนี้ต้องใส่เหล็กกลมให้มันต่อยน้ำหนักจังน้อยครับ เพื่อเวลาเราลากมันจังบ่ต้องกดแห้งครับผมให้มีน้ำหนักน้อยนึงครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็เฮ็ดร่อง เพื่อให้มาเชื่อมติดกับตัวนี้ครับ เป็นร่องแบบนี้น้อยๆครับ ครับเดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองเบิ่งว่ามันจะเป็นร่องแบบใดครับ เดี๋ยวผมเชื่อมตัวนี้ก่อนครับผมการใส่ใส่สิครับ คือให้ตัวนี้มันตรงสิครับนี่ ให้มันตรงกับด้ามของมันนี่ครับ เป็นร่อง ตัวนี้เราก็ใส่มันซื่อกลางนี่เลยครับเวลาเราดึง ครับการใส่ตัวนี้คือเราให้ทั้งหลังนี่มันสั่นกลัวน้อยๆพอ เพื่อเวลาเราไปดึงมันจะอยู่ระยะ ที่เราสามารถหักลงได้น้อยๆให้มันเขาเลิกเขาตื่นสิครับ ที่เราใส่ ด้านหลังสิสั่นกว่าประมาณจักหาเส้นนะครับด้านหน้าประมาณนี้ ก็ใส่ไปมันก็จะพอดีครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมก่อนครับ ครับ เชื่อมแล้วเฮา ว่างเบิ่งก่อนว่ามันพอดีบ่ครับ ระยะ ที่เฮาดึงพอดีบ่นี่ครับให้มันอยู่ระยะนี้ครับ ระยะเอวเฮาครับเพราะว่าเวลาเฮาดึงเฮาต้องปัก ปักลงสิครับน้อยๆ ดักใส่ดินไว้ครับ พอเฮาดักได้แล้วก็ดึงมันก็สิปกติครับ ครับตัวด้ามมันก็เข้ากับ เฮ็ดเพื่อสะดวกในการส่งครับคือผมเฮ็ดน็อตสองอันคือกันครับกับไถมือดึงคือกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชักร่องซื่อๆครับแต่ว่าด้ามมันก็ลักษณะเดียวกันครับ ถ้าเราใส่งานกับหมุนให้แน่นครับ ครับตัวนี้เราก็ใส่ตัวล็อกไว้ครับบ่ให้มัน หอบเข้ามาครับ ใส่เหล็กแบบนี้ครับขวางไว้ น้อยหนึ่งครับทั้งแต้มสองด้านก็อยู่เลยครับ ครับนี่ก็เป็นอันเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะไปล่องดินให้เบิ่งครับ ตอนได้แบบใดครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ครับพื้นดินที่เขาปรับไปประมาณนี้ครับ คือเวลาเขาสิชักร่องเป็นร่อง ข้าวโพดที่เขาสิ ต้องการเปิดน้ำใส่เขาก็ชักร่องก่อนเนาะครับเขาก็ใส่ตัวนี้ได้เลยครับผม ครับเวลาเขาชักเขาก็ดึงแบบนี้ครับ มันจะ ดูดแบบนี้ครับมันจะเป็นร่องมาเองมัน ประมาณนี้ครับ ร่องของมันก็ได้เลิกอยู่ครับนี่ มันก็แล้วแต่ดินที่เฮาไถนี่ เฮาสิไถลึกส่ำใด สิลดไถไว้จังซี่ครับเฮาสามารถ สิดึงดักลงได้ครับถ้าดินข้างล่างมันแกนมันก็อาจสิบ่เข้าเพราะว่า เป็นใส่แรงคนดึงครับ ครับ ดึงก็บ่ได้ดึงยากครับนี่ดึงเบาๆจังซี่ล่ะครับ ก็จะเป็นร่อง สบายๆครับ จักร่องปลูกผักก็ได้ครับ เป็นร่องแบบนี้เลยครับ ได้ครับดึงเบาๆครับบ่ได้ดึงหนักครับผู้หญิงก็ดึงได้ครับ ผู้หญิงก็ดึงได้ผู้ชายก็ดึงดีครับ บ่ได้ออกแห้งหลายซ้ำ ค่อยๆก็มาบ่ต้องไปกระตุกบ่ต้องหยังก็ได้ครับ คือเขาต้องการให้มันเข้าเขาก็ดักดักหน่อยนึงครับ ดักให้มันลงไปก่อนเขาจะค่อยดึง ครับนี่ลงน้ำชักลงเลยสบายครับผม รูปทรงมันก็เป็นแบบนี้แหละครับด้านล่าง นี่ครับมันจะเป็นสี่ครับ ด้านบนก็ ออกแหลมๆสี่ครับมีใบสองด้าน สามารถดึงได้ครับ ใครต้องการก็สร้างได้เด้อครับ เข้าไปเบิ่งใน YouTube ช่องตาชัยม่วนดีนี่แหละครับแล้วก็สิเห็นว่า ผมเฮ็ดอีหยังแหน่ลงในการเกษตร สามารถ ใช้ในการเกษตรได้ง่ายครับผม ครับผมก็สิลงเบอร์โทรไปไว้ให้เบิ่งทุกคลิปแหล้วครับว่าผมเฮ็ดหยังลงไปแน่สิครับ ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ตาชัยม่วนดีครับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ แบบนี้แหละครับนี่มันก็ ผักลองปลูก ได้ทุกอย่างครับ ปลูกผักปลูก พวกมันพวกหยังนี่ได้ครับผม
ข้าวโพด
ข้าวโพดมื้อนี่